สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ค่ะ ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิวไข่ surprise มีแบบผู้หญิงกับแบบผู้ชายนะคะ
surprise
แต่ว่าฟิล์มกับฟิวเลือกเป็นแบบ
ผู้หญิงทั้งสองใบเลย
ใช่จ้ะหน้าตาของไข่ surprise นะคะ ก็จะเป็นนี้
แบบนี้
ของฟิล์มเป็นแบบผู้หญิงนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้นะคะ ว่าแบบไหนเป็นของผู้หญิงก็จะเขียนตรงนี้ว่า for girl นะคะ ของผู้ชายก็จะเป็นสีฟ้าแล้วนี้เขียนว่า for boy นะคะ
ให้ปากกระเป๋ายิงฉุบ
พลิก ได้เลยหนึ่งเป้า
ยิงฉุบ
จุบ ว้ายพี่แกะก่อนเดี๋ยวฟิล์มนะคะ จะแกะไข่ surprise ก่อนนะคะ
มีตรงที่แกะตรงนี้
ใช่
แกะแกะ
แกะ
ลุ้นลุ้น
อ้าวพี่ต้องลุ้นไม่ใช่เหรอ
<laughs> นี่นะตรงนี้จะเป็นช้อน
ฝั่งนี้นะคะจะเป็นช้อน แต่ว่าข้างในของฝั่งนี้นะคะ
ข้างในจะ
เป็นของเล่น
เล่นตรงนี้ก็จะเป็นของกิน
ฝั่งนี้จะเป็นของกินนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ ฟิล์มขอชิมก่อน
ดมกินก่อน
วานิลา
จับ
นม โอ้โห
นี่นะ เป็นครีม
<laughs> อร่อย
แบบมันจะแข็งแข็งตัวก็มีแบบลายบางบ้าง
อร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มขอเก็บไว้ก่อน ต่อไปนะคะ ฟิล์มก็จะแกะฝั่งของเล่นค่ะ
ลุ้นของเล่น
<laughs> ฟิล์มนะคะก็จะลุ้นข้างในนะคะ ว่าจะเป็นของเล่นแบบไหน ปึ๊บ อุ้ยแกะ
ลุ้น อ้าว
คืออะไรเอ่ย
อัพ
มันคืออะไรเอ่ย
นี่เลย
ตึ๊ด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  ของเล่นที่ฟิล์มได้นะคะ ฟิล์มดูจากในภาพน่าจะเป็นลูกข่าง เดี๋ยวฟิล์มจะมาประกอบให้เพื่อนๆดูกันนะคะ
อย่างแรกทำยังไงเหรอ
นี่นะคะใส่ตัวอันยาวๆนี้นะคะ เข้ากับไอตัววงกลม ต่อไปฟิล์มก็จะใส่เป็นเกลียวๆอันนี้นะคะ ลงไปตรงนี้ให้มันดังกึกอย่างนี้นะคะ ต่อไปฟิล์มก็จะใส่2อันนี้นะคะ เข้าด้วยกัน
เข้าด้วยกันตึ๊ก
ตึ๊ด
โอ้โห
นี่นะคะ เดี๋ยวฟิล์มนะคะ ก็จะเล่นลูกข่างให้เพื่อนๆดู
โอ้ เหมือนเต้นรำ <laughs> อีกรอบตรี
โอ้ยเลย
มโอ้ยหล่นหล่นหล่น
ฟิล์มนะคะได้เป็นลูกข่างน่ารักมากเลยนะคะ สีนี่หวานแหววมาก
ต่อไปนะคะน้องฟิวจะแกะของน้องฟิว
ใช่จ้ะ เดี๋ยวพี่ช่วยแกะ ฮึด
ดึงดึงดึง
ฮึดฮึดโอ้ย
โอ้โหสุดยอดนี่นะตรงนี้จะเป็นขนมตรงนี้ก็จะเป็นของเล่นฟิล์มช่วยเลือกหน่อยจะเอาไหนกันดี
ของเล่นเปล่า
ขนม
เนาะถ้าเดี๋ยวพี่แกะฝั่งนี้ให้นะ
โอ้โห ว้าว จะเป็นแบบนี้นะ
ก็จะเป็นเหมือนของฟิล์มเลยนะคะ แต่ว่าฟิล์มกินจะหมดแล้ว อร่อยมาก
อร่อย
อร่อย ฟิล์มว่าก้อนช็อกโกแลตนี้นะคะ อร่อยมากเลย
อันนี้นะคะ อร่อยมากเลย มันจะเย็นๆ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นของเล่นด้านหน้านะ ข้างในก็จะเป็นของเล่น น้องฟิวก็จะแกะ อย่าเพิ่งแกะ
ต้องฟังเสียง ดูพี่แกะให้
หมดแล้ว
คือหลับตา
แม่ พี่วีเปิดออกมา เย้ ได้เป็นคน เย
นี่นะคะของน้องฟิว
้ เย้ สุดท้ายก็หยิบมาถูก
กับฟิวเลือกได้ถูกมาก กับฟิวมีอะไรบ้างข้างใน
จะมีสติกเกอร์
สติกเกอร์
แล้วก็จะมีแบบหัวคนแล้วก็ขา
และอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋ากระดาษนะคะ ที่ฟิล์มเห็นในใบนี้
อ๋อ น้องฟิวเห็นตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะมีหัวหนึ่งผม
ไหนเอามาให้พี่ดูหน่อยพี่ได้ต่อให้
ตรงนี้แปะตรงขาเนี่ย จะเป็นแบบนี้
ต้องงัด ผมกับตรงหน้าออกก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ขา แล้วมันก็จะยึดติดกันอย่างนี้
อ๋อ
ต่อไปนะคะ ฟิล์มก็จะช่วยน้องฟิวแปะสติกเกอร์
เอาชุดไหนดี
ชุดสีฟ้าไหม
รู้เลยว่า
สีเขียว
พี่ฟิล์มชอบสีฟ้า มันจะมีแบบสติกเกอร์นะ เป็นชุดมี3แบบ จะเป็นเสื้อกับกางเกงทั้งหมดเลยนะ
ในรูปนะคะเขาบอกว่า สติกเกอร์พอแปะในชุดคนเสร็จแล้วนะคะ ให้เก็บไว้ในกระเป๋ากระดาษ
น้องฟิวคิดว่าเอาสีเขียว นี่นะใส่จะเป็นแบบนี้ พอใส่เสร็จแล้ว สวยมาก น้องฟิวชอบ
ต่อไปใส่กางเกง
กางเกง ต้องใส่ทีละข้างนะพี่ฟิล์ม เย้ ได้แล้ว อันนี้ของน้องฟิล์มนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้ว นี่ชุดสีเขียว ได้แล้วโห
ใส่กระเป๋านะคะ
สวยมากๆ
ไข่ทั้งสองใบที่ฟิล์มกับฟิวเลือกมานะคะ ได้ของเล่นทั้งสองอย่างนี้นะคะ ฟิล์มกับฟิวนะคะ ชอบของเล่นมากเลยค่ะ
จ้า
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย